If you don't make your product in America, however, under the Trump administration, you will pay a tariff, and in some cases, a rather large one.
อะไรจะแพงขึ้นบ้างจากมาตรการกำแพงภาษีทรัมป์ รถยนต์ ทรัมป์ผุดไอเดียขึ้นภาษี 100%หรือมากกว่านั้นกับรถยนต์ประเภทต่างๆ ด้านผู้ผลิตยานยนต์มองว่ากำแพงภาษีทรัมป์จะดันราคารถยนต์ให้พุ่งสูงถึง 25%ขณะที่ราคาน้ำมันเตรียมทะยานขึ้นในอีกไม่กี่สัปดาห์จากนี้ อลูมิเนียมและเหล็กกล้า ทรัมป์ระบุเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่าจะขึ้นภาษีนำเข้ากับเหล็กกล้าและอลูมิเนียม โดยข้อมูลจาก World Bank ชี้ว่าอเมริกาคือผู้นำเข้าอลูมิเนียมรายใหญ่ที่สุดในโลกจากแคนาดา เม็กซิโก และบราซิล อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และชิ้นส่วนเซมิคอนดักเตอร์ ทรัมป์เผยว่าจะขึ้นภาษีนำเข้าชิปคอมพิวเตอร์โดยมุ่งเป้าไต้หวัน ซึ่งมีบริษัทผู้ผลิตชิปรายใหญ่ของโลก TSMC ที่ผลิตชิปให้กับลูกค้าสหรัฐมากมาย ส่วนห้างค้าปลีกด้านสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ Best Buy เตือนว่า สมาร์ทโฟน แล็ปท็อป และวิดีโอเกมจะแพงขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ผลิตภัณฑ์การเกษตร CEO ห้างค้าปลีก Target เผยว่าสินค้าเกษตรตามฤดูกาลอย่างอะโวคาโดจากเม็กซิโก จะปรับขึ้นราคาไม่กี่วันหลังกำแพงภาษีทรัมป์มีผลบังคับใช้ ผลิตภัณฑ์ยา ทรัมป์เห็นว่าควรขึ้นภาษีกับผลิตภัณฑ์ยาและเวชภัณฑ์ต่างๆ จากเดิมที่สินค้ากลุ่มนี้ได้รับการยกเว้น เคธี บอสยานซิก หัวหน้านักเศรษฐศาสตร์จาก Nationwide Mutual คาดว่า ผลจากมาตรการภาษีของสหรัฐอาจทำให้ครัวเรือนอเมริกันต้องจ่ายเงินซื้อสินค้าแพงขึ้นเกือบ 1,000 ดอลลาร์ หรือเกือบ 34,000 บาทต่อครัวเรือนในปีนี้